สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับเฟย์อีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเฟย์จะมากับการแกะพัสดุ ซึ่งพัสดุนี้นะคะเป็นของ rare กันเลยทีเดียว ซึ่งเริ่มหายากแล้วนะคะ แล้วเฟย์ก็ได้มาในราคาที่ค่อนข้างจะถูกและก็เป็นของใหม่ด้วยนะคะ จากร้านที่ค่อนข้างจะประจำในสมัยก่อนของเฟย์นะคะ แต่อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ เพราะแต่ก่อนสั่งบ่อยมากแต่ไม่ค่อยได้จริงจังกับ YouTube ก็เลยยังไม่ได้ลงคลิปอะไรสักเท่าไหร่นะคะ แต่คนก็เลยอาจจะไม่คุ้นนะคะ ว่าเฟย์เคยสั่งร้านนี้ ซึ่งก่อนที่จะไปแกะพัสดุนะคะ เรามาดูของใหม่ที่เฟย์ได้มาก่อนดีกว่านะ นี่เลยเป็น Galaxy Sheep นะคะ นี่คือได้มาใหม่จากร้านพี่นุ้ยนะคะ วันนี้พนักงานเนี่ยไปเอามาให้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเจ้า Choco Chip ของเฟย์เนี่ยก็ได้มีเพื่อนแล้วค่ะ นี่อันนี้ Choco Chip เนาะ slow วันนี้จะเป็นกลิ่นบลูเบอรี่นะคะ หอมมากๆเลย slow ไปอีก นี่เป็นฝาแฝดดูโอนะคะ แต่ว่าคนละรสชาติค่ะ เราไปแกะพัสดุกันเลยดีกว่า ที่พัสดุนะคะ ซึ่งพัสดุนี้เนี่ยมาจากร้าน ETC Shop Online นะคะเฟย์ก็ชอบสั่งงานนี้มาก เพราะว่าของมันมาส่งเร็วมากๆนะคะ มาเป็นแบบซองนะคะ คือไม่ได้แกะพัสดุที่เป็นซองมานานมากแล้วนะคะ โดยมีเจ้าเพื่อนๆ2ตัวมาแกะด้วยนะคะ เรามาแกะกันเลยดีกว่านะคะ นี่ แพงมากๆแล้วนะคะ แล้วก็หาที่ไหนขายไม่ได้แล้วนะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยจะขายอยู่ในราคาประมาณ300 บาทนะคะ กลิ่นหอมเนยมากๆเลยนะคะ หิวเลยเนี่ยกำลังอยากกินข้าวนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปกินเนาะ โอ้ยดีงามมากๆเลยชอบ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ หรือถ้าสนใจชิ้นนี้ก็ไปสั่งซื้อได้ที่ร้าน ETC Shop ออนไลน์เลยนะคะนี่ ในราคาแค่ 300 บาทเท่านั้นนะคะ ก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะคะ ก็ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กันเยอะๆนะคะ